สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพง ซึ่งตรงท่าเรือเนี้ยจะใกล้ๆกับการเดินทางในหลากหลายรูปแบบ อย่างเช่น การเดินทางโดยรถเมล์การเดินทางโดยรถไฟ การเดินทางโดยรถไฟใต้ดิน แต่อีกทางหนึ่งที่จะเดินทางได้สะดวกก็คือการเดินทางทางเรือ ซึ่งคลองในกรุงเทพมหานครบางคนจะมองว่าเป็นพื้นที่ที่รับน้ำบ้างหรือระบายน้ำแต่จริงๆแล้วเราเป็นเมืองแห่งคลองซึ่งถ้าเกิดเราเดินทางทางเรือเนี่ยเดินทางสะดวกกว่ารถด้วยซ้ำเพราะรถติดแต่เรือไม่ติด วันนี้เดี๋ยวพาไปดูว่าการเดินทางทางเรือเดินทางยังไงครับ ซึ่งวันนี้ผมจะขอถือโอกาสพาไปกินข้าวเที่ยง เพราะปกติเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยบางทีถ้าไปกินข้าวไกลๆรถติดแน่นอน แล้วก็ไปไม่ทันกลับมาทำงานไม่ทัน ก็เลยต้องกินอาหารที่ใกล้ๆที่ทำงาน ทีนี้พอมีเรือเนี่ยเราก็จะเดินทางได้เร็วขึ้นเพราะรถติดเรือไม่ติด อย่าง หลายๆกระทรวงที่อยู่บนพื้นที่ที่เรือแล่นผ่านก็จะมีท่าเรือใกล้ๆดังนั้นพี่น้องข้าราชการคนไหน มีเวลาตอนเที่ยงเนี่ยอยากกินอาหารอร่อยไม่อยากกินใกล้ๆที่ทำงานแล้วก็สามารถนั่งเรือตัวนี้ไปได้ ซึ่งตัวผมเนี่ยวันนี้จะไปกินที่แถวย่านเทเวศจะมีร้านเด็ดร้านหนึ่งซึ่งผมชอบมากแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูว่าร้านนั้นอร่อยอะไร แล้วก็ร้านนั้นคือร้านอะไรนะฮะท่าเรือตรงนี้ชื่อว่าสถานีรถไฟหัวลำโพง ซึ่งปกติเรือที่คลองผดุงกรุงเกษมเนี่ยจะออกตั้งแต่เวลาในวันธรรมดาเนี่ยฮะก็คือ6โมงถึง1ทุ่มแต่ในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็น8โมงถึง1ทุ่มโดยในช่วงเวลาเร่งด่วนก็จะออกทุก 15นาที แต่ถ้าช่วงเวลาที่ไม่เร่งด่วนก็จะออกทุก 30 นาที คือถ้าเกิดท่านมาที่ท่าเรือเนี่ยท่านจะมีป้ายบอกเลยว่าจะเดินทางได้ยังไงเวลากี่โมงก็สะดวกมากๆ แล้วเราลองมาดูกันว่าวันนี้เรือจะมาตรงเวลาไหมฮะ
A few moments later.
ตอนนี้ก็เวลา 11:25 ซึ่ง ความจริงแล้วเรือต้องมาถึง 11:30 แต่ตอนนี้เราก็เห็นเรือมาแล้ว มาก่อนเวลาด้วย ก็เดี๋ยวเรือมาแล้วเราก็โอ้สบายดูสวยไหมฮะ มาตรงเวลาเป๊ะ ก่อนเวลาด้วยสิ
43ครับ
ในช่วงนี้นะครับก็จะเห็นว่าไม่มีคนมาเก็บค่าโดยสาร เพราะเรายังไม่คิดค่าโดยสารนะฮะทางกรุงเทพมหานครเรามองเห็นว่าเราต้องส่งเสริมการเดินทางทางเรือ เพราะเรือเนี่ยเวลาลงทุนเนี่ยมันลงทุนต่ำกว่ารูปแบบการเดินทางอื่นๆเยอะ เพราะว่าเรือเนี่ยแค่เอาเรือมาวิ่งบนน้ำก็ได้เลย แต่การเดินทางรูปแบบอื่นบางทีต้องสร้างถนนสร้าง รางก็ทำให้ลงทุนมากกว่าดังนั้นช่วงนี้ขึ้นฟรีนะตอนนี้ก็จะเทียบท่าที่ท่าเรือหนึ่งแล้วซึ่งถ้าไม่มีคนเราก็จะไปต่อเลย เป็นไงเคยนั่งเรืออย่างนี้มาก่อนไหม
เคยครับแต่ว่ายังไม่เคยเรือแบบนี้เคยแต่เรือข้ามแม่น้ำ
ข้ามแม่น้ำที่เจ้าพระยา
ใหญ่ๆใช่
เสียงมันดังกว่าเยอะเลยนะ
ดัง
ตรงนี้ท่าเรือมันจะสะดวกมากกว่า แล้วก็เรื่องของมลภาวะทั้งทางเสียง หรือทางเรื่องมลภาวะทางอากาศเพราะเรือตัวนี้เป็นเรือไฟฟ้าพอเป็นเรือไฟฟ้าเนี่ยก็เสียงก็เบาเนี่ยทดสอบนี่เสียงเราได้ไม่แทบจะไม่ได้ยินเลยนะฮะแล้วก็เรื่องของอากาศเนี่ยมันก็ไม่ทำให้เกิดมลภาวะด้วยและนอกจากนี้นะบางทีเนี่ยคนเดินทางผู้หญิงเนี่ยเดินทางคนเดียวก็กลัว หรือใครที่เดินทางคนเดียวเนี่ยก็บางทีขึ้นเรือก็กลัว ตอนนี้มีเรือที่มี CCTV ทั้งหมด ก็สามารถตรวจสอบป้องกันให้ปลอดภัยได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือคนที่เป็นผู้พิการที่ใช้วีลแชร์ก็สามารถขึ้นเรือได้ตรงข้างหลังเนี่ยเขาจะยกได้เลย แล้วก็จักรยานสายปั่นอย่างคนที่ชอบปั่นจักรยานเนี่ยก็เอาจักรยานขึ้นเรือนี้ได้ด้วยข้างหลัง อันนี้เราก็เห็นน้องๆนักศึกษาเตรียมขึ้นเรือแล้วเมื่อกี้เขาก็บีบแตรสั่งสัญญาณว่าเรือจะมาแล้ว คือท่าเรือที่คลองผดุงกรุงเกษมเนี่ยมีทั้งหมด 11 ท่า คือสถานีรถไฟหัวลำโพง ท่าเรือหัวลำโพง ท่าเรือนพวงศ์ท่าเรือยศเส กระทรวงพลังงาน แยกหลานหลวง นครสวรรค์ ราชดำเนินนอก ประชาธิปไตย เทเวศ และตลาดเทวราชกุญชรหรือท่าเรือเทวราชนะฮะ ตรงนั้นก็จะทั้งหมด 11 ท่านี้จะใกล้กับหลาย ๆ กระทรวงมากดังนั้นคนที่ทำงานบริเวณแถวๆนี้อย่างเช่น กระทรวงพมทำเนียบรัฐบาล หรือกระทรวงพลังงาน หรือแม้กระทั่งทำงานที่หัวลำโพงเนี่ยนั่งเรือไปกินของได้สบายมากใน 11 ท่านี้นะครับ Hello.
We are making a movie.
No, we are doing a vlog. Yeah, so this is one of the first electric boat that we are running, BMA are running. So where you guys come from?
We are from the Netherlands.
The Netherlands. Lovely country. สะดวกมาก สบายมาก ไม่มีค่าใช้จ่าย วันธรรมดา 6 โมงถึง 1 ทุ่ม วันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ 8 โมงถึง 1 ทุ่ม โดยในช่วงเวลาเร่งด่วนจะออกทุก 15 นาที ช่วงเวลาไม่เร่งด่วนออกทุก 30 นาทีนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับ Have a root coffee. I never heard about that. Is it a cafe? Wow. Enjoy Bangkok. Bye bye. See you again. Enjoy Bangkok. See ya. Bye bye.
การรถไฟแห่งประเทศไทย กลุ่มบริษัทที่ปรึกษา CSCS Consortium กลุ่มบริษัท CRSC วิดีทัศน์รายงานความก้าวหน้าโครงการจัดหาและติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคมในโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่นครปฐมชุมพร สัญญาที่ สส/พ4/2562 รวมระยะทาง 420 กิโลเมตร ระยะเวลาโครงการ 36 เดือน มูลค่าโครงการ 6,210 ล้านบาท ประจำเดือนเมษายน 2564 ความก้าวหน้าของแผนงาน เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2564 เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2564 จัดทำบันทึกวิดีทัศน์โครงการ DVD Record การประชุมประจำเดือนและประจำสัปดาห์กับกลุ่มที่ปรึกษาและการรถไฟแห่งประเทศไทย สรุปความก้าวหน้าโครงการประจำเดือนเมษายน 2564 แผนงานประจำเดือน 2.437% แผนงานสะสม 37.711% ผลงานประจำเดือน 4.606% ผลงานสะสม 6.305% ช้ากว่าแผนงานสะสม ลบ 31.406% เท่ากับ 378 วัน
AMWW บริษัท อิตาเลียนไทย ดีเวลลอปเม้นท์ จำกัด มหาชน โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระสัญญาที่ 1 ช่วงมาบกระเบาคลองขนานจิตร วิดีทัศน์แสดงความก้าวหน้าของโครงการ ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2564 78.89% สถานีรถไฟคลองขนานจิตรดำเนินการก่อสร้างสถานีคลองขนานจิตรรวมปริมาณงานสะสมคิดเป็น ก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบา ชุมทางถนนจิระ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2565 แผนงานการพัฒนาโครงข่ายรถไฟระหว่างเมือง การพัฒนาระบบรถไฟทางคู่ ระยะที่ 1 ซึ่งที่ประชุมคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ เพื่อบริหารราชการแผ่นดิน เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 ได้มีมติเห็นชอบในหลักการกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2565 สำหรับลักษณะงานก่อสร้างในสัญญาที่ 3 เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟทางคู่ ระยะทางรวมประมาณ 8 กิโลเมตร เริ่มจากกิโลเมตรที่ 136+000 ถึงกิโลเมตรที่ 199+600 รวมไปถึงงานก่อสร้างและปรับปรุงอาคารสถานีและโยธาอื่น ๆ การรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ว่าจ้างกิจการร่วมค้า ITDRT อันประกอบด้วย บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน และบริษัทไรท์ทันเนลลิ่งจำกัดมหาชน เป็นผู้ก่อสร้าง โครงการรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระสัญญาที่ 3 งานอุโมงค์รถไฟ พร้อมมอบหมายให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาโครงการ อันประกอบด้วย บริษัทเอเชียนอินจิเนียริ่งคอนซัลแทนท์กรุ๊ป บริษัท MAA Consultant จำกัด บริษัทวิสิต เอนจิเนียริ่งคอนซัลแทนท์และบริษัท WSP ประเทศไทยจำกัด เป็นตัวแทน วิศวกรติดตามตรวจสอบแผนงานผลงาน ความก้าวหน้าในการดำเนินการ รวมทั้งการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และกำหนดให้วันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2561 เป็นวันเริ่มงาน และกำหนดเวลาแล้วเสร็จของงาน วันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 รายละเอียดงานก่อสร้างดังนี้ เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟทางคู่ใหม่ ซึ่งประกอบด้วย 1. งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ 1 กิโลเมตรที่ 136 ถึงกิโลเมตรที่ 141+850 เป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว ตั้งแต่กิโลเมตรที่ 136+400 ถึงกิโลเมตรที่ 141+600 ระยะทาง 10,400 เมตร 2. งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ 2 กิโลเมตรที่ 144+400 ถึงกิโลเมตรที่ 145+50 เป็นอุโมงค์เดี่ยวรางคู่ ตั้งแต่กิโลเมตรที่ 144+840 ถึงกิโลเมตรที่ 145+100 ระยะทาง 260 เมตร 3. งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ 3 กิโลเมตรที่ 198+200 ถึงกิโลเมตรที่ 199+600 เป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว ตั้งแต่กิโลเมตรที่ 198+380 ถึง 199+550 ระยะทาง 2,340 เมตร งานก่อสร้างและอื่นๆของโครงการ เช่นงานระบบระบายน้ำ งานรั้ว งานก่อสร้างถนนรางกว้าง 1 เมตร โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระ สัญญาที่ 3 งานอุโมงค์รถไฟ วิดีทัศน์แสดงความก้าวหน้าของโครงการ ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2564 ความคืบหน้าการขุดเจาะอุโมงค์ อุโมงค์ที่ 1 ระยะทาง 10,400 เมตร ปัจจุบันขุดเจาะได้ระยะทางสะสม 10,134 เมตร คิดเป็น 97% อุโมงค์ที่ 2 ระยะทาง 260 เมตร ปัจจุบันขุดเจาะได้ครบระยะทางแล้ว อุโมงค์ที่ 3 ระยะทาง 2,340 เมตร ปัจจุบันขุดเจาะได้ครบระยะทางแล้ว สรุปความก้าวหน้าของโครงการ เดือนเมษายน พุทธศักราช 2564 รายละเอียดของกิจกรรมการก่อสร้าง หมวดที่ 6 Pipe and Drainage Work Reinforced Concrete U-Drain ดำเนินการก่อสร้างรางระบายน้ำพื้นคอนกรีตแบบรูปตัวยูบริเวณด้านหน้าอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 64 เมตร ปริมาณงานสะสม 768 เมตร หมวดที่ 9 Tunneling Work Tunneling 1 Tunnel Excavation for Support Class 3A ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินคุณภาพดี และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 12,248.28 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 215,726.20 ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class 3B ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินคุณภาพปานกลาง และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 3,112.83 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 294,708.89 ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class 4 ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินคุณภาพไม่ดี และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 3,580 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 38,713.06 ลูกบาศก์เมตร Shotcrete Initial Lining ดำเนินการ shotcrete ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,202.70 ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม 282.98 ลูกบาศก์เมตร เวลไวเมดดำเนินการติดตั้งลวดตะข่ายก่อนการช็อตกรีต รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,269.77 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 85,973.93 ตารางเมตร สตีลไฟเบอร์ดำเนินการฉีดพ่นคอนกรีตผสมสตีลไฟเบอร์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 1,217.77 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 132,017.80 ตารางเมตร Waterproofing Membrane ดำเนินการติดตั้ง Waterproofing Membrane ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ 39,473 ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม 109,717.21 ตารางเมตร Ground Rock Bolt ดำเนินการติดตั้งหมุดยึดหิน เพื่อเสริมเสถียรภาพภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนหลังคาอุโมงค์ ดำเนินการดาดคอนกรีตขั้นสุดท้ายภายในอุโมงค์ไปทางกิจ